วันนี้ช่างเบิร์ดเอาเครื่องมาโชว์กี่ตัวครับ
ก็ประมาณ 7-8 ตัวครับ
โอ้โห
ดีเซลบ้างเบนซินบ้างครับ
เดี๋ยวให้ช่างเบิร์ดจัดให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปที่บูธช่างเบิร์ดกันครับทุกคน
ได้ครับ ครับผมเบิร์ดหลักห้าครับ วันนี้ก็เอาเครื่องมาโชว์นะครับ ในงานโชว์เครื่องเรือที่วัดโคธารามนะครับ ครับผม ก็ตัวนี้ตัวแรกนะครับ เป็น Honda L15 ครับ ตัวนี้เป็น NA ครับ ก็มี ลิ้นเร่งเป็น4ลิ้น แล้วก็กล่องไฟครับ เป็น ECU Shop Techo จูนเป็น standalone ครับ ตัวนี้ก็เปิดเราไว้10,000ครับ ตัวนี้เป็น Honda ครับ K24A ครับ แต่ตัวนี้เป็นในรูปแบบของเครื่องยนต์เทอร์โบ เพราะมีคนเขาเอาไปใส่แล้วเขาบอกว่าเครื่องกล่องใส่เรือไม่ได้พี่ก็อันนี้ทำให้ดูครับ เพราะว่ามีบางคนทำแล้ว ผมว่ามันยังไม่สุดอ่ะ ประมาณนั้นครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ตัวต่อไป ตัวนี้เป็น L15 ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเทอร์โบ มันจะไม่ใช่ NA ละ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น L15 เหมือนกันแต่ว่าความแรงอ่ะ ถ้าเทียบกับ NA พวกเครื่องเทอร์โบมันแรงกว่าเยอะ อย่างพวกเครื่องเทอร์โบพวกนี้ครับ เราก็ก่อนส่งลูกค้าก็ปั่น dyno มาแรงม้าประมาณ300กว่าตัวพี่ ก็ฝากร้านด้วยนะครับใครอยากทำนะครับ เครื่องกล่องที่ใส่เรือ ที่บางคนบอกว่าทำไม่ได้ครับ เบิร์ดหลักห้ารับจบหมดครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ Facebook ก็สุภโชคลีเลิศพันธ์ไทย หรือเบอร์โทร 086-559-1959 ครับ ฝากไปด้วยนะครับ